ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ก็จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม คือผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมทั้งหมดนับเป็นราศีสิงห์ อันนี้จะเป็นการนับตามศาสตร์ของพรหมญาณนะครับ จะเป็นการนับตามศาสตร์ของพรหมญาณพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้เนี่ยมีอะไรที่จะต้องกังวลบ้าง มีหลายท่านถามมานะว่าราศีไหนเป็นยังไงนะครับ ลองดูนะ ผมมีเขียนให้อยู่ใน description ข้างล่างแล้วว่าคนเดือนไหนเกิดราศีอะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ฟังในคลิปนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทำเรื่องอะไรเป็นพิเศษ หมายความว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดูพื้นดวงก่อน เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยไปจับสามใบถามคำถามเป็นเจาะเป็นเรื่องๆไป ผมอยากจะให้คุณมีส่วนร่วมในเรื่องของการที่ว่า create ในเรื่องของคำถามต่างๆนะครับ ว่าเออเราในแต่ละเดือนอ่ะมันมันมีปัญหาอะไรกัน เพราะว่าผมไม่ผมไม่แน่ใจปัญหาของแต่ละคนมันก็เป็นปัญหาที่ต่างกันไป ตรงนี้มันจะเป็นการดูโดยรวม ถ้าอยากจะให้มีคำถามอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจับกันดูว่ามีมีคำถามอะไร เหมือนกับว่าคุณคอมเมนต์ลงมาแล้วกัน เดี๋ยวคลิปต่อๆไปในราศีของคุณ ผมจะใส่คำถามตรงนั้นเข้าไปนะครับ จะจะไปทำการบ้านมาว่าแต่ละคนมันมีปัญหาอะไรนะ แต่โดยทั่วไปอ่ะแต่ละคนมันก็จะมีในเรื่องของการงานการเงินความรักเป็นหลัก อาจจะมีสุขภาพบ้างนิดหน่อย แต่ความรักเนี่ยต้องบอกว่าจากที่ผมดูดวงมาก็สักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย คนส่วนใหญ่มีปัญหาในเรื่องของของความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนที่มีความปัญหาในเรื่องของความรักก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะ คนที่มีปัญหาในเรื่องของการงานก็จะมาถามกันแต่เรื่องการงาน บางคนก็ชีวิตสะดวกสบาย แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราศีสิงห์ในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จั่วหัวมาใบแรกเป็นพระนางสุพรรณมัจฉานะครับ เดือนนี้ยังรู้สึกว่าตัวคุณจะค่อนข้างที่จะได้รับการเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ ไม่ว่าจากในเรื่องของคู่ครองจากคนภายในครอบครัวนะครับ ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีใบนี้นะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะเอาแต่ใจเกินไปบ้างก็ได้นะครับ ต้องการได้รับการดูแลเป็นอย่างสูงนะ อยากได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการดูแลเนี่ยจะมาจากใครได้บ้างนะครับ การเงินจะได้มาจากพ่อแม่หรือคนภายในครอบครัวใบนี้ ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัว ทำ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรักนะครับ มีธุรกิจร่วมกันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีการเงินนะครับ การเงินผมว่ายังไม่มีปัญหานะฮะ ถ้าจากตรงนี้ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ ถ้ามีปัญหาอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่า เออไปขอเงินจากพ่อจากแม่แล้วท่านไม่ให้ อย่างเงี้ย ก็มีปัญหาได้ เพราะว่าในตำแหน่งญาติผู้ใหญ่เนี่ยมันยังเป็นไพ่ในเรื่องของ การถูกเลื่อน การถูกเอ่อปฏิเสธ เป็นปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ปรับเปลี่ยนไปอย่างนี้ยังมีปัญหาได้อยู่ ซึ่งตัวคุณอาจจะเหมือนกับว่าเงินอาจจะไม่พอใช้อ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเงินคุณไม่มีเลยนะ เงินคุณก็มี แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้สิ้นเปลือง หมดไปกับคู่ครองคนรัก หมดไปกับการดูแลใจใส่คนอื่นมากจนเกินไป หรือว่าดูแลตัวเองจนเกินเหตุอะมันก็ต้องยังมีเงินเข้ามาไหลเวียนเข้ามาดีอยู่นะครับ ถ้าจากตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าให้ประหยัดไว้บ้างนะครับสำหรับตรงนี้ในเรื่องของการงานได้เป็นพระพาย พระพายใบนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับ พระพายนะ ดูก่อน พระพายเนี่ยเห็นไหมเป็นเดือนเมษาในเดือนนี้เนี่ยงานยังค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงอะหาความแน่นอนไม่ได้อะมันมันสวิงไปทั้งหมดแต่ว่าตัวคุณน่ะก็ทำใจแล้วทำใจแล้วแต่ถามว่าดีไหมมันก็เหมือนกับว่าเป๋ไปเป๋มาหาทางออกอยู่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีคุณควรที่จะวางแผนและทำงานให้ละเอียดรอบคอบตรวจในเรื่องของเอกสารให้ให้รอบคอบมากกว่านี้ไม่นั้นเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหาได้นะครับเน้นไปในเรื่องของเอกสารเลยนะเอกสารหรือว่าเอ่อการทำงานต่างๆก็อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของความขยันให้มันมากกว่านี้อาจจะมีปัญหาได้จากผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งจากหัวหน้าเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่แต่อาจจะมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าเราจะต้องเข้าไป follow เข้าไปดูแลเขาเหมือนเข้าไปเป็นไกด์เป็นเป็นพี่เลี้ยงคอยคอยช่วยเหลือเขาอยู่เรื่อยๆถ้าจากตรงนี้นะครับกับเพื่อนร่วมงานทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นไปตามเหตุและผลแต่ถ้าเกิดคุณอึดอัดกังวลใจเนี่ยงานของคุณก็ควรที่จะวางแผนมาก่อนเหมือนกับว่าทำทำตารางงานออกมาก่อนนะครับแล้วก็ควรที่จะมีสมาธิกับการทำงานงานของคุณมันยังยังไม่ดีอะสำหรับเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะสวิงและทำให้คุณหงุดหงิดง่ายทำให้คุณหงุดหงิดง่ายถ้าเกิดคุณไม่มีสมาธิการตัดสินใจของคุณมันเหมือนกับว่ามีเหตุการณ์เฉพาะหน้าเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจด้วยความเหมือนกับว่าใช้ใช้ใช้หัวใช้มันสมองตัดสินใจอย่างรวดเร็วคุณจะตัดสินใจได้ไม่ดีฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนมาก่อนดูก่อนว่าวันนี้มีอะไรที่จะจะอยู่นอกแผนเราบ้างนะครับแล้วคุณก็พยายามใจเย็นๆนะค่อยๆแก้ไขไปทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะดีส่วนในเรื่องของคู่ครองคนรักคู่ครองคนรักได้เป็นพระกฤษณะพระกฤษณะเนี่ยใบนี้เนี่ยเราพูดถึงคนโสดก่อนละกันคนโสดต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เข้ามาอาจจะเป็นเด็กมีวุฒิภาวะความเป็นเด็กแต่เหมือนกับว่าความคิดเขาอะโตเป็นผู้ใหญ่พอสมควรอาจจะไม่ได้แสดงออกอะอาจจะมองมองกันกันอยู่แล้วก็ตัวคุณอาจจะอาจจะ ด้อมด้อมมองมองไม่ได้แสดงออกในเรื่องราวของความรักเท่าที่ควรแล้วก็ยังไม่ได้ไว้ใจให้คนอื่นเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคุณตรงนี้เนี่ยคุณลองปฏิบัติดูนะผมมองว่าการมีชีวิตคู่มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับคู่ครองคนรักบางทีเขาอาจจะเงียบไปหน่อยเงียบๆไม่ได้แสดงออกเรื่องราวความรักเท่าที่ควรคุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาจะรักเราไหมเขาเขาเป็นยังไงกับเราไหม นะครับแต่ผมว่าดีนะคู่ครองคนรักของคุณคนนี้เป็นคนง่ายๆเป็นคนสบายๆอะไรยังไงก็ได้แต่มันยังอาจจะยังมีเขาในเรื่องของข้อเสียอยู่บางทีอาจจะจู้จี้จุกจิกเกินไปบ้างแล้วก็บางทีอาจจะมีแอบมีเจ้าชู้แอบแอบไปแอบเขาเรียกว่าไงแอบไปคุยกับคนอื่นไปหยอดคนอื่นอยู่บ้างอะนะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังรักเรายังกลับมาหาเราอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรที่จะต้องเพิ่มเติมกันอีกบ้างแต่สุขภาพอย่าทำงานหนักมากจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่าเคร่งเครียดกับในเรื่องของการงานมากจนเกินไปงานเนี่ยถ้าเกิดคุณทำทุกวันควรหาเวลาพักผ่อนบ้างนะควรหาเวลาพักผ่อนบ้างแล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระดูกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระดูกถ้าไม่สบายก็ควรที่จะไปหาหมอซะโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าการเงินตรงนี้ถ้าเกิดจะไปลงทุนกับคือมันอาจจะมีคนอื่นนะที่ว่าเอออยากจะลงทุนกับคู่ครองคนรักลงทุนกับกับพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องธุรกิจภายในครอบครัวเนี่ยจะดีไหมเดี๋ยวเราลงทุนลงทุนกับคู่ครองคนรักก่อนใบแรกถ้าการเงินคุณพร้อมนะมันเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นสร้างครอบครัวนะครับ นะเริ่มต้นสร้างครอบครัวแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าลงทุนกันไปแล้วเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ไม่ทำตรงนี้อยากจะให้ยืนหยัดหน่อยอย่าทำอะไรตามอารมณ์นะครับลงทุนได้แต่อย่าทำอะไรตามอารมณ์นะเห็นเงินอยู่เหมือนกันนะครับจากตรงนี้มันจะวุ่นวายกับในเรื่องของการติดต่อเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่อะอาจจะวุ่นวายในเรื่องตรงนี้อยู่ส่วนถ้าจะลงทุนกับครอบครัวจะเป็นอย่างไรบ้างลงทุนกับครอบครัวผมมองว่าเหมือนกับว่าพอเวลามีปัญหาเราไม่สามารถพูดหรือเสนอแนะอะไรได้สักเท่าไหร่นะแล้วก็ภาระอาจจะตกมาที่เราเพียงคนเดียวนะ ภาระอาจจะตกมาที่เราเพียงคนเดียวจะให้ดีควรทำกันเป็นทีมเหมือนกับว่าช่วยเหลือกันนะแล้วก็ตัวคุณอย่าจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปบางอย่างปล่อยผ่านได้ก็ควรปล่อยผ่านแต่ว่าอันเนี้ยกับครอบครัวผมยังไม่เชียร์เท่าไหร่มันเหมือนกับเป็นการหาเหาใส่หัวภาระของคุณจะเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการงานในเดือนนี้เนี่ยควรที่จะแก้ไขยังไงผมว่าการงานของคุณอึดอัดนะกังวลใจควรที่จะหาทางออกยังไงดีเข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะแต่ว่าตัวคุณต้องดูในเรื่องของอารมณ์ก่อนนะเนี่ยพอไปปรึกษาแล้วเขาให้คำแนะนำมามันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ใจเราคาดหวังไว้อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่ใจเราคาดหวังไว้แล้วในไพ่ของผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะเพราะฉะนั้นคุณต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดีจากตรงนี้ผมว่าเข้าไปปรึกษาท่านได้นะแต่ว่าการปรึกษาตรงนี้เนี่ยคุณต้องเข้าไปแบบแบบควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยแล้วก็อย่าพยายามไปโต้เถียงพยายามปล่อยวางกับเรื่องราวต่างๆคือเราเข้าไปขอคำปรึกษาเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเปิดใจยอมรับฟังท่านมันจะได้เป็นไปในทิศทางที่ดีสิ่งไหนที่คุณคิดว่าดีคุณก็นำมาปรับใช้นะครับกับคนโสดนะครับกับคนโสดคุณจะเจอคนที่ใช่ไหมสำหรับเดือนนี้อาจจะต้องปล่อยวางกับเรื่องราวในอดีตให้ได้ก่อนนะครับถามว่าเจอไหมผมว่าเจอนะครับนะแล้วก็อาจจะต้องคุยกันด้วยเหตุและผลนะพยายามหาคนที่เขามีเหตุและผลที่หาคนที่เขาไม่จู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปแต่ถ้าสำหรับเดือนนี้ผมยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่มันอาจจะเป็นแบบความรักชั่วครั้งชั่วคราวอะมาแล้วก็ไป อย่างเงี้ยอาจจะมาในเรื่องของมาหลอกลวงกันอย่างนี้ก็ได้ยังไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่สำหรับคนโสดถ้าจากตรงนี้นะครับอาจจะเจอคนที่เขาเขาเจ้าชู้อะมาเกี่ยวพาราสีเฉยๆส่วนท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วความรักของคุณเป็นอย่างไรผมว่าดีฮะถ้าจากตรงนี้ผมว่าดีนะแต่อาจจะมีในเรื่องของการน้อยใจน้อยอกน้อยใจกันบ้างขี้งอนขี้น้อยใจกันอยู่บ้างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะแสดงออกแบบชัดเจนแล้วก็คู่ครองคนรักเนี่ยเวลาจะไปไหนเขาบางทีเขาอาจจะไม่ได้ปล่อยให้เราไปไหนตามที่เราตั้งใจเท่าที่ควรมันเลยมีปากมีเสียงกันในเรื่องราวของความรักแต่ความรักของคุณผมว่าก็ยังโอเคอยู่มีอะไรเพิ่มเติมอีกผมมองว่าคุณควรทำงานให้เรียบร้อยนะเน้นในเรื่องของเอกสารนะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดมีในเรื่องของหนี้สินพลุงพลังพยายามที่จะหาทางออกคุณจะไปหาทางออกคนไหนที่จะมาช่วยคุณได้บ้างผมว่ายากฮะอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองครับถ้าอย่างนี้แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่าอยู่หรูกินหรูจนเกินไปอ่ะใช้ชีวิตอย่างพอเพียงปัญหาต่างๆจะได้ไม่เกิดขึ้นตามมาอีกแล้วก็พยายามแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนในเรื่องราวของการเงินโอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ถ้าเกิดท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดอยากจะให้เจาะในเรื่องราวตรงไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับคลิปหน้าเราเจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ